ออกอะ คลิปบางทีเห็นไหมครับ772ครับ
If love is what you need, a soldier I will be. I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back.
สวัสดีครับผม New Gamer Thailand Channel นะครับ วันนี้จะมา พูดถึง Preyta นะครับ คลิปก่อนที่ผมอัด คลิปของ Preyta ที่ว่าคลิแรงอะครับ ต้องขออภัยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เขาปรับ patch ใหม่ทำให้ มัน ไม่แรงแล้วนะครับไอ้มันคลิมันไม่ออกแล้วนะครับ ขอโทษกับเสียงรบกวนนะครับ มันปรับ patch ใหม่โดยที่ถ้า ulti ของมันนะครับ คลิไม่ออกแล้วครับ แต่วันนี้ผมจะมา ทำให้มันคลิออกนะครับ แต่อาจจะไม่แรงนะครับ แค่ เป็นการ bug นะครับ มันไม่ใช่ bug ครับ แต่มันก็คล้ายๆครับ ไปดูกันเลยนะครับ นี่ครับ <coughs> จะมาดูวิธีการ บั๊กของมันนะครับ แป๊บหนึ่ง ขอเอา skin ก่อนนะครับ นะครับ วิธีการก็คือ ให้ออกคลิปก่อนนะครับ คลิปซันตีกับ ซิกสติงสลิกสติงออกสักสองอันก่อนนะครับ นี่คือ การทำบั๊กนะครับ ถ้าเอาไปใช้จริงใช้แค่2อันก็พอแล้วก็อีกอันหนึ่งครับ คือตัวการสำคัญคืออันนี้ครับ Blitz Blade ครับ นี่ครับ มันจะทำให้คลิออกครับ สมมติว่าผมขายทิ้งก่อนนะครับ ผมมีอยู่แค่คลิปซานติกับสลิกสติงนะครับ ยิงเข้าไปเห็นไหมครับ คลิออกหมดแล้วครับ พวกเมจทั้งหลายถ้า ใช้ท่าเบสิกครับ ผมจะมาลองให้ดูนี่ผมออก คลิปซานติกับสลิกสติงแล้วถ้าผมใช้ติเห็นไหมครับ คลิปไม่ออกเลยครับ ไม่ออกเลย แต่วันนี้ผมจะมาทำบั๊กก็คือ ใส่ตัวนี้เข้าไปครับ ไปเดี๋ยวครับตั้งหมด ใส่เข้าไปเลยดูนะครับ คอยดูความแตกต่างให้ดีๆ คอยดูนะครับ เห็นไหมครับ คลิปออกแล้วครับ นี่เห็นไหมครับ คลิปออกอีกแล้ว อ้าวไม่ออกเห็นไหมครับ549ครับ เห็นไหม ถ้า อยากให้มันแรงน่าจะต้องใส่ไฟเรทูเข้าไปนะครับ ลองกันใหม่นะครับ เมื่อกี้500ครับ540กว่า เอ้า ไม่ออกอ่ะ อ๋อไอ้นั่นยังไม่ขึ้นครับ ต้องลืมบอกไปครับว่าต้องให้สายฟ้าขึ้นด้วยครับ เพราะสายฟ้านี่ ถ้าโดนแล้วมันจะทำให้ ติดครินะครับ เดี๋ยว รอคลิกออกนะครับ แต่ผมไม่แนะนำให้เอาไปเล่นกับ ผมไม่แนะนำให้เอาไปเล่นตอนแข่งนะครับ โอ้ทำไมคลิกไม่ติดเลยอ่ะนั่งเอ้า
ไปเลยครับไปเลย คลิกออกมายังไอ้สายฟ้าแล้วมาครับสายฟ้าปุ้มปุ้มปุ้มผมก็จะต้องออกไปนี่นะครับออกสองอย่างเนี้ยแล้วก็ คลิปสตินี่ครับแล้วก็ใส่นะครับนี่ครับ ได้ครับ509ไอ้549ตรงนี้ออกไปอันนึงครับแล้วก็ใส่ไฟที่นี่ครับ
เห็นไหมครับ ลองดูครับมันจะคลิกออกมาเห็นไหมครับ604นะครับ มากเลยครับ เดี๋ยวรอให้ ไฟฟ้ามาแล้วยิงเอ้า มองไม่เห็นเลยเมื่อกี้ มานะครับ เราไปลองกับมังกรเล็กนะครับ นี่เดี๋ยวปิดนี่ก่อนแล้วก็ปุ้ม ไม่ออกอ่ะ คลิปบางทีเห็นไหมครับ772ครับ นะครับ แค่ออกแบบนี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ถ้าใครอยากลองเอาไปทำก็ เชิญนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอ จบการรีวิวการบั๊ก เพต้าไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ และกด Subscribe นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย